อาหารหนึ่งในปัจจัยสี่มีความสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ตลอดจนสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทจะบริโภคอาหารแตกต่างกันไป บ้างก็กินพืชผักผลไม้ บ้างก็กินสัตว์ ซึ่งมีตั้งแต่สัตว์เล็กอย่างแมลง ไปจนถึงสัตว์ใหญ่อย่างวัวควายกวางเก้ง แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตบางประเภทอย่างมนุษย์เป็นต้น สามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ เหล่านี้คือวิธีการบริโภคอาหารของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริง แต่ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารการกินของสิ่งมีชีวิตที่ถูกมนุษย์สมมุติขึ้น เป็นสิ่งมีชีวิตในจินตนาการ นิทาน นิยาย ซึ่งเรามักรวมเรียกว่าอมนุษย์ ซึ่งคำคำนี้ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้ให้ความหมายไว้ว่า ผู้ที่ไม่ใช่คน มักหมายถึงภูตผีปีศาจเป็นต้น และแม้อมนุษย์จะไม่มีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่พวกมันก็มีชีวิตโลดแล่นอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ มีแบบแผนการดำเนินชีวิตตามอย่างที่คนสร้างขึ้น คือกำหนดบทบาทให้อยู่ ให้ทำ ให้เป็น และแม้บทบาทเรื่องราวเหล่านั้นจะถูกกำหนดถูกเสกสรรปั้นแต่งขึ้น แต่ก็ได้รับการสืบทอดกันมาโดยลำดับ เป็นตำนานและเป็นมรดกทางภูมิปัญญา ซึ่งเมื่อกล่าวถึงอมนุษย์ประเภทใด ก็จะเป็นที่รับรู้และเข้าใจได้ในบทบาทและเรื่องราวของมัน เช่นเดียวกัน เรื่องลักษณะนิสัยและการบริโภคอาหารของอมนุษย์แต่ละประเภท ก็มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ จึงขอนำมาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้ อมนุษย์ตนแรกที่จะพูดถึงคือครุฑ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าอาหารของครุฑคือนาค แต่เดิมนั้นครุฑไม่ได้กินนาคเป็นอาหาร หากแต่กินสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นพืช คนหรือสัตว์ เว้นไว้แต่พราหมณ์ที่ครุฑกินไม่ได้ กินเข้าไปเมื่อไรเป็นต้องมีอาการร้อนท้องทุรนทุราย ซึ่งเรื่องนี้สอพรายน้อยเล่าไว้ในหนังสืออามนุษยนิยาย ความว่าเหล่านาคมีความปรารถนาที่จะได้กินน้ำอมฤตเพื่อจะได้ไม่ตาย จึงตั้งข้อสัญญาไว้ว่า ถ้าพญาครุฑไปเอาพระจันทร์ซึ่งมีน้ำอมฤตอยู่เป็นบ่อๆนั้นมาให้เป็นค่าไถ่ จึงจะปล่อยนางวินตาให้พ้นจากเป็นกรรมกร พญาครุฑรับคำแล้วก็ไปหามารดาเพื่อขอเสบียงไปกินในกลางทาง นางก็สอนว่าให้ไปเที่ยวหากินตามริมฝั่งมหาสมุทร แต่กำชับว่าให้ระวังอย่ากินพราหมณ์ ให้กินแต่ผู้ประกอบมิจฉาชีพ มีชาวประมงเป็นต้น พญาครุฑรับคำมารดาแล้วก็ลาไป จนถึงที่แห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมง พญาครุฑก็สูดเอาบ้านเรือนต้นไม้ปศุสัตว์มนุษย์ และของอื่นในที่นั้นกินเข้าไปหมด แต่ในหมู่คนที่อยู่นั้นเผอิญมีพราหมณ์อยู่คนหนึ่ง ซึ่งพอพญาครุฑกลืนเข้าไปแล้วก็รู้สึกเร่าร้อนเป็นกำลัง รู้ได้ว่ากลืนพราหมณ์เข้าไปแล้ว จึงร้องบอกพราหมณ์ว่าให้ออกมาเสียเถิด พราหมณ์ตอบว่ามีภรรยาอยู่คนหนึ่งเป็นลูกสาวชาวประมง ต้องให้นางนั้นออกมาด้วย พราหมณ์จึงจะยอมออกมา พญาครุฑก็ยอมตาม พญาครุฑบินต่อไปถึงพระกัสยปผู้เป็นบิดา ซึ่งเป็นดาวสถิตในนภาอากาศ พระบิดาก็ชี้ทางให้ไปหาอาหารที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง พญาครุฑก็ไปพบเต่ากับช้างกำลังต่อสู้กัน เต่าตัวนั้นยาว แปดสิบ โยชน์ และช้างยาว หนึ่งร้อยหกสิบ โยชน์ พญาครุฑคีบเต่าด้วยตีนหนึ่ง คีบช้างอีกตีนหนึ่ง แล้วก็ไปจับบนต้นไม้ต้นหนึ่งสูง แปดร้อย โยชน์ แต่ต้นไม้นั้นทนน้ำหนักไม่ไหว กิ่งก็สั่นจะหัก เผอิญบนข้าคบไม้นั้นมีพราหมณ์คนรูประชุมกันบูชายัญอยู่หลายพันคน พญาครุฑเกรงว่าพราหมณ์จะเป็นอันตราย จึงคาบกิ่งไม้ที่พราหมณ์ประชุมอยู่นั้นด้วยปาก คงถือช้างและเต่าไว้ด้วยตีน และบินไปจนถึงภูเขาแห่งหนึ่งในที่ไกลถิ่นมนุษย์ วางกิ่งไม้ลงโดยดี แล้วจึงกินเต่าและช้างได้โดยสะดวก จะเห็นได้ว่าครุฑนั้นกินอาหารได้สารพัด แถมยังกินจุมากเสียด้วย ดังนั้นอะไรก็ตามขอให้กินอิ่มท้องเป็นใช้ได้ ซึ่งจะเห็นว่าในกระบวนอาหารทั้งหมดนี้ ครุฑมิได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องกินนาค เพราะที่จริงแล้ว แต่เดิมครุฑไม่ได้กินนาคเป็นอาหาร ทั้งครุฑกับนาคยังเป็นพี่น้องร่วมบิดากัน และมารดาของครุฑกับนาคก็ยังเป็นพี่น้องกันอีกด้วย จึงนับได้ว่าสายสัมพันธ์ระหว่างนาคกับครุฑนั้น เป็นทั้งพี่น้อง และเป็นทั้งญาติสนิทเกี่ยวดองเป็นสองชั้นทีเดียว แต่แล้วทำไมสายสัมพันธ์อันนี้จึงมีอันต้องขาดสะบั้นชนิดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันขนาดนี้ ขนาดที่ครุฑถึงกับต้องจับนาคกินด้วยเล่า ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้เริ่มมาจากรุ่นแม่ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งแม้นางวินตาและนางกัทรุ แม่ของครุฑและนาคจะเป็นพี่น้องกัน แต่ก็คงจะมีการหึงหวงชิงดีตามประสาเมียเอกเมียรอง วันหนึ่ง นางทั้งสองเล่นพนันทายสีม้าพระอาทิตย์กัน มีเดิมพันกันว่า ใครทายผิดจะต้องตกเป็นทาสของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเวลาห้าร้อยปี ถ้าการเล่นครั้งนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม เรื่องเลวร้ายก็คงไม่มีตกมาถึงรุ่นลูก นางวินตาทายว่าม้าพระอาทิตย์มีสีขาวซึ่งเป็นสีที่ถูกต้อง แต่ในบางตำราว่ามีสีแดง แต่ว่านางกัทรุใช้เล่ห์เหลี่ยมให้นาคลูกชายของตนไปพ่นพิษใส่ขนม้าพระอาทิตย์จนกลายเป็นสีดำ ซึ่งกว่าจะกลับมาเป็นสีขาวดังเดิม นางวินตาก็ตกเป็นทาสของน้องสาวไปแล้ว เมื่อพญาครุฑเติบโตขึ้น คิดช่วยแม่ให้พ้นจากความเป็นทาส นาคบอกว่าให้พญาครุฑไถ่ตัวแม่ด้วยน้ำอมฤต พญาครุฑจึงไปขโมยน้ำอมฤต พระอินทร์เข้ามาขัดขวางแต่สู้ไม่ได้ จึงขอร้องให้พระนารายณ์มาช่วย เมื่อต่อสู้กันพระนารายณ์กับครุฑมีฤทธิ์เสมอกัน พระนารายณ์ทรงชื่นชมที่ครุฑมีความอดกลั้น ไม่ดื่มน้ำอมฤตเสียเอง พระองค์กับครุฑได้ตกลงเป็นมิตรกัน และได้แลกเปลี่ยนคำอวยพรกันคนละข้อ ครุฑขอพรให้อยู่สูงกว่าพระนารายณ์ และขอเป็นผู้มีความอมตะไม่เจ็บไม่ตาย แม้จะไม่ได้ดื่มน้ำอมฤต พระนารายณ์ขอพรให้ครุฑจงเป็นเทพพาหนะของพระองค์ และขอให้ครุฑสถิตอยู่ที่ธงของรถทรงพระองค์ เพื่อที่ครุฑจะได้อยู่สูงกว่าพระองค์ตามคำพร ทั้งนี้เมื่อเวลานั่งครุฑจะอยู่สูงกว่า แต่เมื่อเวลาเดินทางพระนารายณ์จะอยู่สูงกว่า ครุฑเดินทางต่อมา พระอินทร์ตามมาขัดขวางอีกครั้ง ทรงขว้างด้วยวัชระ ซึ่งไม่ได้ระคายเคืองพญาครุฑแม้แต่น้อย แต่ด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีพระอินทร์ พญาครุฑทำให้ขนหลุดร่วงลงอันหนึ่ง พระอินทร์ตรัสสรรเสริญว่าเป็นขนที่งามยิ่ง และให้ชื่อพญาครุฑว่า สุบรรณ แปลว่าขนอันงดงามหรืออันประเสริฐ และตรัสให้พรครุฑข้อหนึ่ง ครุฑขอให้นาคจงเป็นอาหารของครุฑ นาคจึงตกเป็นอาหารของครุฑแต่นั้นมา เรื่องราวเกี่ยวกับการขโมยน้ำอมฤตของครุฑนี้ยังมีต่อไป แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอาหารของอมนุษย์ที่จะเล่าครั้งนี้ จึงขอพักไว้ก่อน แม้ว่าครุฑจะได้พรให้จับนาคกินเป็นอาหารได้ แต่ก็ใช่ว่านาคทุกตัวจะต้องตกเป็นอาหารของครุฑ โดยชนิดแรกในเบื้องต้น ถ้านาคนั้นมีขนาดใหญ่กว่าครุฑ ครุฑก็จะจับกินไม่ได้ และยังมีนาคอีกเจ็ดประเภทที่ครุฑกินไม่ได้ เพราะมีกำเนิดและฐานะประเสริฐกว่าครุฑ ซึ่งเรื่องนี้สอพลายน้อยได้เล่าไว้ในหนังสืออมนุษยนิยายว่า ในพระบาลีมีกล่าวถึงพวกนาคที่ครุฑไม่อาจนำเอาไปเป็นอาหารได้ว่ามีอยู่เจ็ดจำพวกด้วยกัน คือ กัมพรัตระนาคราชหนึ่ง คือทัตตรัฐนาคราชหนึ่ง คือนาคอันอยู่ในสีทันดรสมุทรทั้งเจ็ดหนึ่ง คือนาคอันอยู่ในแผ่นดินหนึ่ง คือนาคอันอยู่ในภูเขาหนึ่ง คือนาคอันอยู่ในวิมานหนึ่ง อันธรรมดานาคย่อมกลัวครุฑเฉพาะนาคตระกูลต่ำกว่าทั้งเจ็ดจำพวกนี้เท่านั้น อันหนึ่งขนาดของนาคก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าตัวโตใหญ่กว่าครุฑแล้ว ก็เป็นอันรอดตัวไป ในไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า เมื่อครุฑราชเอานาคกินดังนั้น เอาแต่นาคอันเท่าตนและน้อยกว่าตน และใหญ่กว่าตนนั้นก็เอากินบ่มิได้แล นอกจากนี้ยังกำหนดอีกว่า ครุฑที่เกิดในครรภ์และเกิดในไข่จะกินนาคที่เกิดจากเหงือกใครและนาคที่เกิดใหญ่โตเลยทีเดียวนั้นไม่ได้ เพราะถือว่ามีกำเนิดดีกว่า จากข้อความที่ยกมานี้จะเห็นว่ามีเรื่องกำเนิดของนาคมาเกี่ยวข้องเป็นตัวกำหนดชะตากรรมว่าจะต้องตกเป็นอาหารของครุฑหรือไม่อยู่ด้วย ซึ่งนาคนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท และสามารถจัดกลุ่มแบ่งออกได้หลายวิธีเช่น แบ่งตามถิ่นที่อยู่อาศัย แบ่งตามหน้าที่ แบ่งตามพิษ แบ่งตามสภาวะ และแบ่งตามกำเนิด ซึ่งหากแบ่งตามกำเนิดแล้ว นาคจะแบ่งออกได้เป็นสี่กลุ่ม ได้แก่ นาคที่เกิดจากไข่ นาคที่เกิดจากครรภ์ นาคที่เกิดจากเหงื่อใคร และนาคที่เกิดมาก็มีขนาดใหญ่โตแต่กำเนิด จากข้อความและจากกำเนิดของนาคนี้ พอสรุปได้ว่า พญาครุฑลูกของนางวินตานั้น จะกินได้เฉพาะนาคที่เกิดจากไข่และจากครรภ์เท่านั้น ไม่สามารถกินนาคที่เกิดจากเหงื่อใครและนาคที่พอเกิดมาก็เติบใหญ่ได้ ถึงกระนั้นก็ตาม แม้ว่าพวกนาคมีสภาพต้องตกเป็นเบี้ยล่างเป็นอาหารของครุฑก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าจะยอมถูกจับกินง่ายๆเสียเมื่อไหร่ นาคก็มีอุบายในการเอาตัวรอดเหมือนกัน โดยจะอมก้อนหินไว้ครั้งละมากๆ เพื่อถ่วงตัวเองให้มีน้ำหนัก เวลาที่ครุฑมาโฉบคาบนาคไปนั้น เหาะไปได้ไม่เท่าไหร่ก็จะทานน้ำหนักไม่ได้ จมน้ำตายเสียมาก ส่วนนาคพอลงน้ำซึ่งเป็นถิ่นที่อาศัยของตนก็รอดตัวไป ภายหลังครุฑรู้แกวแทนที่จะมาโฉบจับข้างหัวนาคเหมือนเคย ก็เปลี่ยนมาจับข้างหางแทน พอนาคถูกจับห้อยหัวลงก็สำรอกหรือคายก้อนหินออกจนหมด ครุฑจึงจับนาคไปกินเป็นอาหารได้ตามเคย ส่วนวิธีที่ครุฑจะกินนาคนั้น ครุฑจะโฉบคาบนาคเหาะไปหาที่เหมาะๆ อาจเป็นยอดไม้ใหญ่ริมฝั่งมหาสมุทร แล้วฉีกท้องนาคเพื่อกินมันข้นแล้วทิ้งซากศพลงน้ำไป จากเรื่องอาหารของครุฑเรามาต่อกันที่เรื่องอาหารของศัตรูคู่แค้นของครุฑคือนาคกันบ้าง เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารการกินของนาคไม่ใคร่จะมีบันทึกไว้ และดังที่กล่าวแล้วว่า นาคนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นร้อยประเภท ทั้งยังสามารถจัดแบ่งออกเป็นหมวดเป็นหมู่ได้หลายวิธี เช่น หากแบ่งตามสถานที่เกิด นาคจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือนาคที่เกิดในน้ำและนาคที่เกิดบนบก ซึ่งนาคทั้งมวลจะมีความสามารถแปลงกายต่างๆและนาคจะใช้ความสามารถอันนี้ในการออกล่าหาเหยื่อ คือเมื่อจะล่าเหยื่อชนิดใดมากินเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรืออมนุษย์ นาคก็จะจำแลงกายตามชาติพันธุ์นั้นๆ เพื่อให้กลมกลืนและล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้น แต่ในไตรภูมิพระร่วง กล่าวว่าอาหารของนาคนั้นเป็นอาหารทิพย์ ซึ่งอาจจะหมายถึงมีทุกอย่างตามปรารถนา หรือหมายถึงอิ่มทิพย์ก็ได้ อมนุษย์กลุ่มต่อมาที่เรื่องราวของอาหารการกินน่าสนใจคือรากษสซึ่งมีอยู่หลายประเภทและมีอาหารการกินที่แตกต่างกันไป ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่ารากษสคืออะไร มีการให้ความหมายของคำว่ารากษสไว้ต่างๆกัน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายไว้ว่ารากษส นาม ยักษ์ร้าย ผีเสื้อน้ำ ใช้รากโสดก็มีและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงอธิบายไว้ว่าเป็นอสูรจำพวกหนึ่ง ดีก็มีชั่วก็มี แต่โดยมากเป็นศัตรูกับเทวดา อาศัยอยู่ตามป่าช้า ชอบกวนพราหมณ์ในขณะทำพิธี มักกวนพราหมณ์ผู้ตั้งใจสมาธิ และเข้าสิงในซากศพ กินคนและรบกวนให้ร้ายแก่มนุษย์โดยอาการต่างๆ พวกรากษสเมื่อครั้งได้ท้าวราพนาสูรเป็นราชาเที่ยวรังควานขนานใหญ่จนพระรามปราบแล้วจึงค่อยสงบไปพักหนึ่ง แต่บ้างก็ว่าคำว่ารากษสนี้มาจากคำว่ารักษาหรือรักษา คือเมื่อพระพรหมได้ทรงสร้างน้ำขึ้นแล้ว ได้ทรงสร้างรากษสขึ้นเพื่อเป็นผู้รักษาน้ำ รากษสในความหมายนี้จึงหมายถึงผู้ดูแลรักษา คัมภีร์ฤคเวทว่า รากษสเป็นอสูรกึ่งภูต มีอายุอยู่ได้สามศตวรรษ เคยรบแพ้พระอินทร์และเทวดาต้องหนีไปซ่อนตัวอยู่ใต้แหล่งต่างๆ รากษสสามารถปรากฏกายในรูปลักษณะต่างๆ เช่น แร้ง สุนัข ลิง และอื่นๆ ในหนังสือเรื่องกนกนครของนมส.ได้กล่าวถึงรากษสว่า อาหารของรากษสมีอยู่หลายชนิด โดยมากมักเป็นของสดของคาว หรือไม่ก็เป็นสิ่งมีชีวิต นั่นคือมันจะจับคนหรือสัตว์กินเป็นๆ หรืออาจแฝงกายปะปนกับอาหารเข้าสู่ร่างกายคนและสัตว์ เพื่อสิงสู่เกาะกินจนเป็นโรคร้าย ถึงแก่ชีวิตหรือเสียสติ ในเรื่องรามเกียรติ์มีตัวละครที่เป็นรากษสอยู่หลายตัว มีทั้งที่เป็นโดยชาติกำเนิด และมีทั้งเป็นเพราะถูกสาป ซึ่งรากษสที่ถูกสาปนั้นไม่ว่าภพภูมิเดิมจะเป็นอะไรมาก่อนก็ตาม เมื่อถูกสาปเป็นรากษสแล้ว ก็จะกินอาหารแบบรากษส เช่น ท้าวอนุราชหรือท้าวอุณาราช หรือที่เรามักรู้จักกันในนามท้าวกกขนาก เจ้ากรุงมหาสิงขร เดิมเป็นเทพบุตร แต่ถูกสาปให้เป็นพญารากษสเพราะขาดเฝ้า คำสาปนี้จะสิ้นสุดเมื่อพระนารายณ์อวตารลงมาปราบยุคเข็ญแล้ว แผลงศรที่ทำจากต้นกก ปักอกตรึงอยู่กับที่เป็นเวลาแสนโกฏิปีจึงจะพ้นคำสาป ซึ่งในเวลาที่ต้องคำสาปนั้น ท้าวอุณาราชจะคอยแลบลิ้นยืดยาวมาตวัดเอาผู้คนและสัตว์ที่ผ่านไปทางนั้นกินเป็นอาหาร ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นตำนานของเขาพระจันทร์หรือเขานงประจันเมืองลพบุรีนั่นเอง และถ้าดูชื่อตัวละครที่เป็นรากษสในเรื่องรามเกียรติ์เช่น มารีช ชิวหา กากนาสูร นางอดุลปีศาจ จะเห็นว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทที่คนไทยรู้จักกันดี และสำหรับคนโดยทั่วไปแล้วมักจะแยกไม่ค่อยออกระหว่างอสูร ยักษ์ และรากษส เพราะที่เห็นต่างก็มีรูปลักษณ์ลักษณะนิสัยใกล้เคียงกัน และมีนิสัยล่าเหยื่อซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนๆกัน อามนุษย์อีกพวกหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีคือยักษ์ ยักษ์เป็นอมนุษย์ที่จะมีอยู่ในนิทาน ตำนานของทุกชาติทุกภาษาในภาษาไทยเรามีคำที่ใช้เรียกยักษ์อยู่หลายคำ เช่น อสุระ อสูร มาร รากษส ผีเสื้อ เป็นต้น ซึ่งคำเหล่านี้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้เก็บคำและให้ความหมายไว้ดังนี้ อสุระ นาม อมนุษย์พวกหนึ่งเป็นศัตรูต่อเทวดา แทศ ยักษ์ มาร ผี อสูร นาม ยักษ์อสุรีก็ว่า แทศ นาม ยักษ์ อสูร ทานพ นาม อสูรจำพวกหนึ่งในนิยาย ผีเสื้อน้ำ นาม ยักษ์จำพวกหนึ่งสิงอยู่ในน้ำ เสื้อน้ำก็เรียก เสื้อ นาม ผีหรืออมนุษย์จำพวกหนึ่ง เรียกเต็มว่าผีเสื้อ ถ้าอยู่ในน้ำเรียกว่าผีเสื้อน้ำหรือเสื้อน้ำ ถ้าเป็นยักษ์เรียกว่าผีเสื้อยักษ์ ถ้าอยู่รักษาเมืองเรียกว่าผีเสื้อเมืองหรือเสื้อเมือง บางทีก็เรียกว่าพระเสื้อเมือง ยักษ์ นาม อมนุษย์พวกหนึ่ง ถือกันว่ามีรูปร่างใหญ่โตน่ากลัว มีเขี้ยวงอก ใจดำอำมหิตชอบกินมนุษย์กินสัตว์ โดยมากมีฤทธิ์เหาะได้ จำแลงตัวได้ บางทีก็ใช้ปะปนกับคำว่าอสูรและรากษสก็มี อมนุษย์พวกหนึ่งบริวารท้าวเวสสุวรรณ จากความหมายของคำต่างๆที่ยกมาจะเห็นว่าความหมายของคำว่ายักษ์ อธิบายครอบคลุมอมนุษย์จำพวกนี้ได้ดีที่สุด ซึ่งจะเห็นว่าพวกยักษ์ทั้งหลายนั้นมักกินของสดของคาว คือจับสิ่งมีชีวิตกิน แต่ในเรื่องรามเกียรติ์อาหารของพวกยักษ์จะมีอาหารที่ปรุงสุก ผัดต้มแกงทอดอย่างอาหารมนุษย์ เพียงแต่ว่าวัตถุดิบคือเนื้อสัตว์ที่นำมาใช้นอกจากหมูเป็ดไก่ตามปกติแล้ว ยังมีสัตว์ใหญ่หรือสัตว์ป่าด้วย เช่นตอนที่ทศกัณฐ์เลี้ยงสหัสเดชะ รายการอาหารที่เลี้ยงก็มี ช้างสารคั่วแกงพะแนงอั่ว ควายวัวทอดมันชุบไข่ เป็นต้น ยังมีอมนุษย์อยู่จำพวกหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันว่ามีจริงหรือไม่ บางคนก็เชื่อเอาอย่างจริงจังว่ามีจริง บางคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง และบางคนฟันธงว่าอมนุษย์พวกนี้ไม่มีในโลก อมนุษย์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คือผีนั่นเอง คนทั่วโลกมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจ และแต่ละชาติก็จะมีผีนานารูปแบบแตกต่างกันไป มีทั้งที่มีความคล้ายคลึงกัน และที่แปลกแยกออกไปจนกล่าวได้ว่าเป็นผีที่มีเอกลักษณ์ประจำชาติก็ได้ ผีมีอยู่หลายจำพวก ว่ากันแต่เฉพาะผีไทยก็มีมากมายหลายชนิด และแต่ละชนิดก็มีเอกลักษณ์การกินที่แตกต่างกัน ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เรามาดูความหมายของคำว่าผีกันก่อน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ให้ความหมายของคำว่าผีไว้ว่า ผี นาม สิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นสภาพลึกลับ มองไม่เห็นตัว แต่อาจจะปรากฏเหมือนมีตัวตนได้ อาจให้คุณหรือโทษได้ มีทั้งดีและร้าย เช่น ผีปู่ย่าตายาย ผีเรือน ผีห่า เรียกคนที่ตายไปแล้วว่า ผี สอพรายน้อยได้อธิบายคำว่าผีไว้ในหนังสือแลไปข้างหลังว่า เกี่ยวกับคำว่าผีนี้ บางท่านได้ให้ความเห็นออกไปว่า มาจากคำว่า พีตะ แปลว่าเงา เหตุผลก็พอฟังได้ เพราะผีนั้นว่ากันว่าเป็นเงาเงาอยู่ ไม่ค่อยเห็นตัวจริงได้ง่ายๆนัก แต่จะลงมติเชื่อนักก็ไม่ได้ เพราะบางทีคำของไทยเราเองแท้ๆ ลากเข้าวัดเอาไปบวชเป็นบาลีสันสกฤตเสียก็มาก คำว่าผีนี้ทางเหนือเขาก็มีคำเก่าๆอยู่คำหนึ่ง คือคำว่า พี เขาหมายถึงผีเหมือนกัน เหตุผลก็คือ พีแปลว่าอ้วนพองเหมือนคนตาย คนตายแล้วมักขึ้นอืด จึงเรียกว่าพี นี่ก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังอีกเหมือนกัน ส่วนในภาษาไทยอาโหมนั้น คำว่าผีนั้น เขาแปลว่าเทวดา และในภาษาไทยใหญ่มีความหมายแปลกออกไปว่า ผีนั้นเป็นอมนุษย์พวกหนึ่ง มีฐานะเหนือคน แต่ว่าต่ำกว่าพรหม มีที่อยู่ในแดนสวรรค์ชั้นต่ำทั้งหก ซึ่งคงเทียบได้กับชั้นชกามาพจร ผีของจีนเขาแบ่งออกเป็นสองพวก คือพวกดีเรียกว่าหุ้น หรือเทียบได้กับคำว่าขวัญ พวกที่เลวร้ายเรียกว่ากุ้ย คำในภาษาไทยที่หมายถึงผียังมีอีกหลายคำ เช่น ในวลีว่า ภูตผีปีศาจ ยังมีคำว่าภูตและคำว่าปีศาจเพิ่มเข้ามาอีกสองคำ ซึ่งในพจนานุกรมได้ให้ความหมายคำทั้งสองนี้สั้นๆว่า หมายถึงผีเช่นกัน และสอพรายน้อยได้ให้ความหมายคำว่าปีศาจไว้ว่า อันที่จริงปีศาจนี่ก็เป็นผีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผีชั้นต่ำกว่ารากษสและอสูร บางตำราว่าพระพรหมาสร้างขึ้นพร้อมกับพวกอสูร แต่ในพระมนูสังหิตาว่าปีศาจเกิดแต่พระประชาบดีองค์หนึ่ง ในปุราณะว่าเป็นลูกพระกัสสปะกับนางโกรธวสา หมายถึงขี้โกรธ พวกปีศาจมีที่อยู่ณแดนอันหนึ่งเรียกว่าปีศาจโลก อันเป็นภูมิที่ต่ำที่สุด ทราบความหมายของคำว่าผีกันพอสังเขปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าพวกผีกินอะไรเป็นอาหาร เริ่มจากผีเปรตก่อน ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันดี ผีเปรตเป็นผีที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือมีรูปร่างสูงโย่งเย่ง เท่าต้นตาล มือก็ใหญ่เท่าใบตาล คอยาวยืด ร่างกายผอมโซ ชอบส่งเสียงหวีดร้องเป็นที่น่าสยดสยองในตอนกลางคืน ปากเท่ารูเข็ม จึงกินอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากน้ำเลือดน้ำหนอง ซึ่งทางใต้ของเราจึงมีงานทำบุญอุทิศทาน ให้พวกผีเปรตด้วยขนมลา มีลักษณะเป็นขนมเส้นเล็กละเอียดบางเหมือนเส้นด้าย นี่คือความเชื่อเรื่องผีเปรตของคนไทย แต่ในทางบาลีสันสกฤต เปตะ หรือเปรต หมายถึงผู้ที่ตายแล้ว และทางอินเดียยังมีการแบ่งเปรตออกเป็นสี่จำพวกคือ หนึ่ง มีรูปร่างซูบผอมอดโซไม่สมประกอบ สอง มีรูปร่างวิกลคือผิดแปลกออกไป เช่น มีกายเป็นคนแต่มีหัวเป็นสัตว์อย่างหมูหมากาไก่เป็นต้น สาม มีรูปร่างวิกลและต้องทนทุกขเวทนาด้วยผลแห่งกรรมชั่วที่ตนได้กระทำไว้ สี่ มีรูปร่างปกติอย่างมนุษย์ทั่วไป เพียงแต่ว่าต้องออกจากวิมานไปเสวยกรรมในเวลากลางคืนจนรุ่งเช้า เปรตชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าเวมานิกเปรต ผีปอบ เป็นผีอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ผีปอบเชื่อกันว่ามีฤทธิ์สามารถเข้าสิงสู่ในกายผู้คนเพื่อแย่งอาหารคนผู้นั้นกิน และยังกินตับไตไส้พุงคนที่มันสิงอยู่ ทำให้คนคนนั้นซูบซีดลงทุกที และถึงแก่ความตายในที่สุด คนที่ถูกปอบเข้าสิงจะมีลักษณะเดียวกับคนที่ถูกผีกระสือเข้าสิง คือไม่ชอบสบตาคน ผีกระสือก็เป็นผีที่คนไทยรู้จักกันดีเช่นกัน ผีกระสือจะเป็นเพศหญิงคู่กับผีกระหังที่เป็นเพศชาย ผีกระสือไม่กล้าสบตาคน เมื่อออกหากินจะมีแต่หัวกับไส้ที่มีดวงไฟวับวับ ส่วนผีกระหังจะเป็นชายที่บินได้ เพราะใช้กระด้งเป็นปีก และมีหางเป็นสักกระเบือ ผีกระสือชอบกินของสดของคาวรวมทั้งของสกปรกอื่นๆ อย่างอาจมเป็นต้น ผีกระสือจะออกเที่ยวหากินเวลากลางคืน โดยถอดหัวกับไส้ แล้วออกล่องลอยเที่ยวหากินทั่วไป และจะมีดวงไฟแวบวาบส่องอยู่ตลอดเวลา มันอาจกัดกินสัตว์เป็นๆ อย่างเป็ดไก่ วัว ควาย กินอาจม และถ้าบ้านใดมีแม่ลูกอ่อน ซึ่งจะมีกลิ่นคาว ทั้งคาวเลือดและกลิ่นของน้ำคาวปลา กระสือจะได้กลิ่น และจะตรงเข้าทำร้ายคือกัดกินเป็นอาหาร ดังนั้นชาวบ้านจะต้องป้องกันตัวและสัตว์เลี้ยงให้พ้นภัยจากมัน โดยการนำหนามจากพืชที่มีหนามทั้งหลายมาสะรอบๆทางที่จะเข้าสู่บ้าน เช่น ใต้ถุนเรือน หน้าต่าง ประตู ช่องล่องแมว และอื่นๆ เพื่อไม่ให้ผีกระสือเข้ามาได้ เมื่อกระสือกินอาหารเสร็จแล้ว มันมักจะแวะเช็ดปากกับผ้าที่ชาวบ้านตากทิ้งไว้ตอนกลางคืน ทำให้ผ้านั้นมีรอยคราบสกปรกติดอยู่ครั้นตอนเช้า ชาวบ้านเจ้าของผ้ามาเห็นเข้า ก็รู้ได้ว่าผีกระสือมาเช็ดปากไว้ เขาก็จะเอาผ้านั้นไปต้ม ผีกระสือจะปวดแสบปวดร้อนมาก ทนทรมานไม่ไหวก็จะมาอ้อนวอนขอผ้าคืน เมื่อกระสือจะตาย อาจด้วยถูกชาวบ้านจับได้แล้วถูกทำร้าย หรือด้วยหมดอายุขัย มันจะยังตายไม่ได้ หากยังไม่ได้ถ่ายทอดความเป็นกระสือสู่ทายาทรุ่นต่อไปโดยมันจะต้องหาทางให้มีหญิงสาวมากลืนกินน้ำลายของมันด้วยวิธีการต่างๆ และหญิงผู้นั้นก็จะกลายเป็นกระสือแทนมันจึงตายได้ กระสือนี้ทางลาวเรียกว่าผีโพรง เชื่อกันว่าคนที่เป็นนั้นจะเป็นผู้ที่มีว่านยาอันมีพิษร้ายแรง และถูกพิษของมันทำเอา หรือว่านยานั้นจำแรงกายเป็นเจ้าของของมัน เล่ากันว่าถ้าผีโพรงไม่ชอบผู้ใด มันจะเอาไม้คานหาบน้ำของแม่ม่ายมาขว้างข้ามหลังคาเรือนคนนั้น และจะทำให้เขาเกิดภัยพิบัติต่างๆนานา ผีกองกอย เป็นผีป่าพวกหนึ่งจำพวกผีดิบ หรือผีโป่งข้าง มีขาข้างเดียว ดังนั้นเวลามันจะไปไหนมาไหนจึงต้องกระโดดไปลักษณะท่าทางเหมือนคนเล่นเขย่งเกงกอย ชอบส่งเสียงร้องดัง กองกอย กองกอย อาหารการกินของผีกองกอยคือเลือดมนุษย์ โดยมันจะมาแอบดูดเลือดจากหัวแม่เท้าคนเวลาที่คนนอนหลับ พักจากเรื่องของภูตผีปีศาจมาดูเรื่องของอมนุษย์ตนอื่นบ้าง พระพิฆเนศเป็นเทพที่อาจสามารถจัดรวมอยู่ในกลุ่มของอมนุษย์ได้ อาหารของพระคเนศเป็นของที่เรียกว่าเครื่องกยาบวช คืออาหารที่ไม่เจือปนด้วยของสดของคาว และแม้ว่าท่านจะเป็นเทพเป็นถึงโอรสของพระอุมาและพระศิวะก็ตาม แต่เพราะท่านมีเศียรเป็นช้าง จึงเข้าใจกันว่าท่านน่าจะโปรดเสวยอาหารอย่างช้าง คือกล้วย อ้อย และผลไม้ต่างๆ แต่ก็มีตำนานเล่าว่าพระคเนศโปรดเสวยขนมโมทกะ ที่คล้ายกับขนมต้มขาวของไทย โดยมีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้เสวยขนมโมทกะมาจนอิ่มนั้น ได้ทรงเทพพาหนะคือหนู เหาะกลับมา ได้มีงูตัวหนึ่งเลื้อยตัดหน้า ทำให้หนูตกใจ ทั้งยังทำให้พระคเนศตกลงมาท้องแตก ซึ่งแม้จะไม่ตายเพราะเป็นเทพ แต่ก็ทำให้ขนมโมทกะตกหล่นออกมาเรี่ยราย ด้วยความเสียดายพระคเนศจึงโกยขนมกลับใส่เข้าไปในท้องใหม่ แล้วฆ่างูตัวนั้นนำมาคาดพุงไว้ ดังนั้น รูปปั้นหรือรูปเคารพต่างๆของพระคเนศจึงมักจะทำให้มีงูคาดอยู่ที่พุงเสมอ